กูว่าไม่ใช่รถบ้านละนี่มันคาราวานงานกาชาดเลยแหละ
คือผมมาแวะนอนสัตหีบ
ชื่อหาดอ่านรีบๆนึกว่า อี ดี เอ็ม
เดินข้ามน้ำ
ปลาเต็มเลย
แต่ห้ามตก
เฮ็ดห่อหมกก็คือสิเสีย
เออเพิ่งรู้นางเป็นแถบป่าโกงกางเหรอ
อะเจอแล้วจ้า
วิลล่าของเรา
อันยะสิหาเมาว่าข่อยขี่ที
นี่เลือกจองมาวันธรรมดา
เพราะราคาแบบไม่ต้องนั่งคำนวณหนี้คืนหมื่นกว่าแมสซี่
จาก เหลือแค่ หกเก้าศูนย์ศูนย์ ได้ สอง คน
เข้าไปห้องนอนตรงนี้
มีความ glamping ปนโบฮีเมียน
ลูกครึ่งบางขุนเทียนผสมกรุงเวียนนา
ตกแต่งประหนึ่งรู้ว่า
สมัยเด็กกูชอบเล่นผ้ามากกว่าเตะบอล
อุ้ยนั่นมันคนหมีทะเล
ของใช้สัพเพเหระถือว่าครบ
ทดสอบความนุ่มของเตียง
รู้สึกก้นกบได้รับความสงบแบบที่ไม่เคยพบมาก่อน
ข้างนอกด้านข้างมีอีกหนึ่งวากอน
เหมาะมากสำหรับพักผ่อนด้วยการนอนเอียดเลียด
มี Netflix
ของใช้จุกจิกแล้วก็ฟรีมินิบาร์
มาพร้อมเครื่องเฮ็ดน้ำแข็งจ้า
เฮ็ดจังไดเนาะสูคือเป็นภาษาจีนตู้เย็นที่เย็นระดับบ้านเกิดเพนกวิน
เก็บอันนี้เอาไว้รินเดี๋ยวคนดูด่าว่าทำไมไม่กินเหล้า
บนหัวนั่นรังนกกาเหว่าหรือว่ากะหล่ำปลี ด้านหลังคือ section สำหรับขี้เป็นห้องไม้สวยดี ตกแต่งเหมือนแอบฉี่อยู่กรมอุทยาน
ทดสอบความแรงของน้ำ
ไหลกลางๆพอได้สะอาดสะอ้าน
เออนางตั้งอยู่ติดอู่ตะเภานะ
กำลังซิมีเรือบินเจิดพาน
โหถ้าได้ช่างภาพรู้งาน
รูปโปรไฟล์กูคงสวยปานภาพส่งนางงามจักรวาลบินเข้ากอง
กระทะทองแดงไม่แรงพอ
ฉันขอแช่กระทะทองคำขาวโชว์กกขาต้นลายกลุ่มดาวหมีใหญ่
ข้างๆนั่นอะไร
ชีมี prop SUP board
เอาไว้กอดแนบเอว
ถ่ายรูปวิ่งลงหาด feel เซลแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชายไทยไปทะเล
อุ้ยเฮียใส่ได้บ่เนาะสูนมหนูแหงใหญ่
ตกเย็นได้เวลา
แดกเลย
เพลิดเพลินเดินหาดตีนเปล่า เข้าคอนเซปต์ไปทะเลเซ็ตผมเป๊ะแต่เปียกแค่ตาตุ่ม
ตั้งโต๊ะสุมไฟ
ยุ้มหมูหมึกกุ้งหมูหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งใส่
จะมีอะไรชิลกว่านี้อีกสู
ตอนเช้าตีผ้าม่านออกดู
เมื่อสักครู่เขาเอา breakfast มาเสิร์ฟให้
ฟังเสียงน้ำคำรามใส่หาดทราย
ขอแค่เนี้ยก็คือบรรลุเป้าหมาย
ค่อยกลับไปทำงานใช้หนี้สาวเชอรี่ดอกร้อยละยี่ต่อนะครับ